ผมรู้สึกว่าการจำลองแบบนั้นอ่ะมันเป็นการจำลองแบบระบบปิด เราเอาฉากเราเอาสิ่งที่มันปรากฏแล้วใช่ไหมเป็นเป็นความสำเร็จรูปของญี่ปุ่นมาใช้ แต่เราลืมไปเลยว่ากลไกของการเกิดขึ้นของญี่ปุ่นมันเกิดขึ้นยังไง เช่น เมืองเมืองหนึ่งทำไมเมืองเมืองนั้นมันถึงสะอาด เมืองนั้นทำไมเห็นแกนวัดแกนศาลเจ้าชัดก็เพราะว่าเขาจัดระบบผังเมืองที่ดี ก็คือเขาทำระบบรางที่ทำให้คนเนี่ยไม่ต้องใช้รถยนต์เดินเป็นหลักใช้ระบบขนส่งสาธารณะเป็นหลัก ดังนั้นเราก็จะรับรู้เลยว่าเมืองนี้เป็นเมืองวัดเป็นเมืองศาลแล้วความสะอาดก็เกิดขึ้นจากการจัดการด้วยระบบที่ดี ถ้ามาสเกลแบบโรงแรมอย่างเงี้ยก็เห็นว่าเขาเอาธีมของญี่ปุ่นมาใช้แต่มันเป็นการใช้แบบระบบปิดเพราะญี่ปุ่นเนี่ยมันมีปรัชญาทางความคิดเช่นการดึงวิวมาใช้วาบิซาบิความงามของความเสื่อมสลายอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างเป็นระบบเปิดเปิดก็คือเขาอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ เราจะมองเห็นสิ่งที่ทำงานกับวิวใช่ไหมเราจะมองเห็นสิ่งที่แตกสลายไปตามกาลเวลา แต่เราอะจำลองมันผ่านสิ่งที่เป็นการปิดกั้นภายนอก ดังนั้นเราก็ต้องทำฉากมาบังเพราะเรามองไปข้างนอกก็เห็นฝุ่นควันมองข้างนอกเห็นหอพักมองข้างนอกก็เห็นคนรถติด ดังนั้นเราก็ต้องปิดฉากนั้นทำให้ระบบที่มันเป็นระบบความสัมพันธ์แบบเปิดของคนและธรรมชาติมันกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปิด ระหว่างสิ่งก่อสร้างกับมนุษย์ พอมาในระดับของคาเฟ่หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเอาความญี่ปุ่นมาใช้แบบที่มันสำเร็จรูปเช่นถ้าชื่อแบรนด์มีคาตาคานะชื่อร้านมีความเป็นญี่ปุ่น ดูทันสมัยมันดูน่ารักใช่ไหมเรานิยมไปร้านที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น มากกว่าคำว่ากุลสตรีร้านกลางโต้งเนี่ยดังนั้นในสเกลที่เล็กลงเนี่ยเราไป save ความเป็นญี่ปุ่นในหลาย ๆ สเกลมาก ๆ แล้วก็จำลองใช้มันด้วยความเป็นภาพตัวแทน แล้วเราเชื่อว่าความเป็นญี่ปุ่น ความเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทันสมัยแล้วก็นานาชาติยอมรับ